โปรแกรมสั่งจิต ร่ำรวยมั่งคั่งใน ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันมีสมองพันล้าน จงบอกตัวเองอย่างนั้นทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือว่าพูดออกเสียงก็ได้ ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เลือก ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันเลือกที่จะมีความสุขและร่ำรวยทุกวัน ฉันเลือกที่จะมีความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวย ฉันชื่นชมให้คนรวยและคนที่สำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม เงินเพิ่มความสุขให้กับฉัน เงินเพิ่มความปิติยินดีให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข และเวลาไปพร้อมๆกัน ฉันเป็นทั้งผู้ให้ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และขอบคุณเงินพันล้านที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉันแล้ว ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และลงทุนในเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาท รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา สิ่งมหัศจรรย์เรื่องเงินเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ในทุกวันฉันพุ่งความสนใจไปที่การสร้างเงินทอง สินทรัพย์ และความสำเร็จ ในทุกวันฉันมุ่งความสนใจไปที่การสำเร็จพันล้านเท่านั้น ฉันทำงานทุกวันด้วยความรัก ทุกงานที่ฉันทำสร้างเงินพันล้าน ง่ายๆ สบายๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว โลกภายในของฉันสร้างโลกภายนอก โลกภายในของฉันร่ำรวยพันล้าน โลกภายนอกของฉันร่ำรวยพันล้าน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสร้างเงินด้วยความสุขและความรัก ฉันเลือกเส้นทางแห่งความมั่งคั่งเท่านั้น ฉันเลือกมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันร่ำรวยเพิ่มขึ้นทุกวัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเร็วที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน สำหรับฉัน การหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ชีวิตด้านการเงินฉันดีขึ้นทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันมีความสุขมากขึ้นที่มีเงินพันล้าน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข ความรัก และสุขภาพที่ดี ฉันได้รับพรจากจักรวาลให้สำเร็จมั่งคั่งพันล้าน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่มีเงินพันล้านในบัญชี ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้น เงินพันล้านวิ่งเข้ามาหาฉันทุกวัน ความสำเร็จพันล้านของฉันเกิดขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เลือก ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันเลือกที่จะมีความสุขและร่ำรวยทุกวัน ฉันเลือกที่จะมีความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวย ฉันชื่นชมให้คนรวยและคนที่สำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม เงินเพิ่มความสุขให้กับฉัน เงินเพิ่มความปิติยินดีให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข และเวลาไปพร้อมๆกัน ฉันเป็นทั้งผู้ให้ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และขอบคุณเงินพันล้านที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉันแล้ว ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และลงทุนในเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาท รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา สิ่งมหัศจรรย์เรื่องเงินเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ในทุกวันฉันพุ่งความสนใจไปที่การสร้างเงินทอง สินทรัพย์ และความสำเร็จ ในทุกวันฉันมุ่งความสนใจไปที่การสำเร็จพันล้านเท่านั้น ฉันทำงานทุกวันด้วยความรัก ทุกงานที่ฉันทำสร้างเงินพันล้าน ง่ายๆ สบายๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว โลกภายในของฉันสร้างโลกภายนอก โลกภายในของฉันร่ำรวยพันล้าน โลกภายนอกของฉันร่ำรวยพันล้าน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสร้างเงินด้วยความสุขและความรัก ฉันเลือกเส้นทางแห่งความมั่งคั่งเท่านั้น ฉันเลือกมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันร่ำรวยเพิ่มขึ้นทุกวัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเร็วที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน สำหรับฉัน การหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ชีวิตด้านการเงินฉันดีขึ้นทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันมีความสุขมากขึ้นที่มีเงินพันล้าน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข ความรัก และสุขภาพที่ดี ฉันได้รับพรจากจักรวาลให้สำเร็จมั่งคั่งพันล้าน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่มีเงินพันล้านในบัญชี ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้น เงินพันล้านวิ่งเข้ามาหาฉันทุกวัน ความสำเร็จพันล้านของฉันเกิดขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เลือก ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันเลือกที่จะมีความสุขและร่ำรวยทุกวัน ฉันเลือกที่จะมีความอุดมสมบูรณ์และร่ำรวย ฉันชื่นชมให้คนรวยและคนที่สำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม เงินเพิ่มความสุขให้กับฉัน เงินเพิ่มความปิติยินดีให้กับฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข และเวลาไปพร้อมๆกัน ฉันเป็นทั้งผู้ให้ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และขอบคุณเงินพันล้านที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉันแล้ว ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน ออมเงิน และลงทุนในเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกบาท รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา สิ่งมหัศจรรย์เรื่องเงินเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ในทุกวันฉันพุ่งความสนใจไปที่การสร้างเงินทอง สินทรัพย์ และความสำเร็จ ในทุกวันฉันมุ่งความสนใจไปที่การสำเร็จพันล้านเท่านั้น ฉันทำงานทุกวันด้วยความรัก ทุกงานที่ฉันทำสร้างเงินพันล้าน ง่ายๆ สบายๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว โลกภายในของฉันสร้างโลกภายนอก โลกภายในของฉันร่ำรวยพันล้าน โลกภายนอกของฉันร่ำรวยพันล้าน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ยิ่งฉันมีเงินมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันสร้างเงินด้วยความสุขและความรัก ฉันเลือกเส้นทางแห่งความมั่งคั่งเท่านั้น ฉันเลือกมีชีวิตขาขึ้นเท่านั้น ฉันร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันร่ำรวยเพิ่มขึ้นทุกวัน ความสามารถของฉันในการหาเงิน เก็บเงิน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันร่ำรวยมั่งคั่งเร็วที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน สำหรับฉัน การหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ชีวิตด้านการเงินฉันดีขึ้นทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันมีความสุขมากขึ้นที่มีเงินพันล้าน ฉันมีทั้งเงิน ความสุข ความรัก และสุขภาพที่ดี ฉันได้รับพรจากจักรวาลให้สำเร็จมั่งคั่งพันล้าน รายได้ของฉันเพิ่มมากขึ้นทุกที ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่ฉันมีสมองพันล้าน ฉันรู้สึกยอดเยี่ยมที่มีเงินพันล้านในบัญชี ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้น เงินพันล้านวิ่งเข้ามาหาฉันทุกวัน ความสำเร็จพันล้านของฉันเกิดขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ